ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่เนื้อว่านรุ่นแรก สองสี่เก้าเจ็ด จนถึงพระยุคหลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับยังเกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ทวดอีกเช่นเดิมนะครับ คือหลวงปู่ทวดข้าวสารหินแกะกุพระธาตุนาดูนนะครับ วัดห้วยมงคลนะครับ ครับสำหรับกุนาดูนนะครับ เป็นพระ กุสมัยโบราณนะครับ ที่ค้นพบขุดพบที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นแหล่งอารยธรรมสมัยโบราณนะครับ สมัยทวารวดีนะครับ พันกว่าปีที่แล้วนะครับ เป็นพระ เป็นแผงนะครับ เป็นหินดินเผานะครับ เขาเขามีการสร้างมาเป็น เป็นพระปกนะครับ แล้วก็เป็นแผงตัด เซียนพระที่เล่นสะสมสายพระกุจะรู้ดีนะครับ กุพระธาตุนาดูนนะครับ ครับแล้วที่นี้นะครับ ท่านเจ้าอาวาส วัดห้วยมงคลนะครับ คือท่านพระครูไพโรจน์นะครับ ท่านจึง รวบรวมนะครับ พระกุ นาดูนนะครับ เป็นหินแกะสมัยนั้นนะครับนำมาแกะเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับ เพื่อที่จะให้ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ไว้สักการะบูชานะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กนะครับ แกะจากกุนาดูนนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ หลวงปู่ทวดข้าวสารหินแกะ กุนาดูนวัดห้วยมงคลนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ท่านสร้างเป็นเนื้อพิเศษนะครับ เป็นพระกุนะครับของนาดูนนะครับ อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นพระกุสมัยโบราณนะครับ สมัยทวาราวดีนะครับ แกะเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ครับเป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ ที่มีการจัดสร้างทุกรุ่นนะครับ เจตนาการถ้ามีเจตนาการสร้างดีนะครับศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับ แต่ที่ผมนำเสนอวันนี้คืออยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้สะสมนะครับเผื่อเจอเจอที่ไหนนะครับ ให้สะสมได้เลยนะครับ อันนี้เป็น กุนะครับ เป็นพระกุอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของ ภาคอีสานนะครับ คือกุนาดูนนะครับนำมาแกะเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับครับ สมัยโบราณนะครับ กุนาดูนนะครับ ถ้าคนสะสมพระเครื่องเล่นทางพระกุนะครับ จะรู้ดีนะครับครับ เอานำมาแกะนะครับ ถ้าท่านเจอเจอที่ไหนนะครับหลวงปู่ทวดข้าวสารหินแกะนะครับ ให้สะสมได้เลยนะครับ ครับสำหรับองค์นี้ครับ ผมสะสมได้สามองค์นะครับ ในสภาพนอนกล่องนะครับ ของวัดห้วยมงคลนะครับ ครับ สมัยนั้นก็องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ครับถ้าสมัยนี้นะครับ ถ้าเจอเจอที่ไหนนะครับ หรือเหลือที่วัดให้ท่าน เก็บสะสมได้เลยนะครับ ครับพลิกมาด้านหน้าด้านหลังนะครับจับด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับครับครับเขาแกะจากหินกุนาดูนนะครับครับเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ ครับน่าเก็บสะสมนะครับได้ทั้งพุทธคุณของหลวงปู่ทวดนะครับนิรันตรายนะครับและ พุทธคุณของกุพระนาดูนนะครับคือเด่นดั้งคงกระพันนะครับ ครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับท่านสะสมได้เลยนะครับ ครับผมให้ชมทั้งสามองค์นะครับอย่างละเอียดเลยนะครับครับสามองค์ที่ผมมีอยู่นะครับ นะครับหลวงปู่ทวดข้าวสารหินแกะนะครับกุพระธาตุนาดูนนะครับสมัยทวาราวดีนะครับกุนี้นะครับ นำท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลนำมาแกะเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับเขาจึงเรียก ข้าวสารหินนะครับแกะกุพระธาตุนาดูนนะครับเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับ เราสามารถนำมาเลี่ยม พกติดตัวได้นะครับเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับ แข็งแกร่งมากนะครับกุนี้นะครับเป็นหินนะครับพันกว่าปีแล้วครับสมัยทวาราวดีนะครับครับเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนโบคว่ำโบหงายนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลนะครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับถือว่าเป็นยุคแรกๆของวัดห้วยมงคลนะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับของวัดห้วยมงคลนะครับที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้สะสมนะครับเพื่อเจอเจอที่ไหนนะครับเก็บสะสมได้นะครับนี่นี่นี่เป็นพระกุนาดูนนะครับที่ผมสะสมนะครับครับเขาจะเอากุนาดูนเป็นหินแกะนะครับมาแกะเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับถ้าคนเล่นสายพระกุจะรู้ดีนะครับอันนี้เป็นแผงตัดเก้านะครับครับ นี่ครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ไม่ค่อยมีหมุนเวียนในท้องตลาดนะครับถ้าท่านเจอเจอที่ไหนนะครับหรือมีตกค้างที่วัดนะครับให้เช่าเก็บมาสะสมได้นะครับหลวงปู่ทวดหินแกะกุพระธาตุนาดูนวัดห้วยมงคลนะครับถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับปลุกเสกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ เป็นยุคแรกๆนะครับของวัดห้วยมงคลนะครับ ครับ สมัยนั้นออกจากวัดนะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับครับสมัยนี้นะครับถ้าใครมีนะครับหลักร้อย กลางๆหรือหลักร้อยไปๆให้เช่าหาเก็บสะสมได้นะครับเล็กกระทัดรัดดีนะครับเป็นวัตถุมงคล อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เก็บสะสมนะครับครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับคลิปหลวงปู่ทวด กุ พระธาตุนาดูนนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับจากผม พงษ์กาฬสินธุ์ครับ